วันนี้ TopTalk จะพาคุณผู้ชมไปพบกับ 7 อิโมจิที่เราอาจเข้าใจความหมายของมันผิดมาโดยตลอด จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย อิโมจิถือว่าเป็นหนึ่งในภาษาที่สื่อสารได้ง่ายพอๆกับตัวอักษร เนื่องด้วยรูปร่างลักษณะของอิโมจิที่สื่อถึงความรู้สึกได้อย่างชัดเจน และบางครั้งมันก็ดีกว่าคำที่พิมพ์ลงไปเสียอีก อิโมจินั้นมีที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ในปัจจุบันมีการสร้างภาพอิโมจิขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ทำให้เรามีอิโมจิที่ใช้งานได้หลากหลาย นั่นจึงไม่แปลกอะไรที่เราอาจจะใช้งานอิโมจิเหล่านี้ผิดไปจากความหมายที่แท้จริง งั้นเราไปชม7อิโมจิเหล่านี้กันเลย 1. อิโมจิที่คนนึกว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หน้าตาแปลกๆ คนรุ่นใหม่หลายคนอาจมองว่าอิโมจิอันนี้คือเครื่องมือจับเวลา หรือไม่ก็หน้าจอโทรศัพท์ แต่ในความเป็นจริงมันคือเพจเจอร์หนึ่งในเครื่องมือสื่อสารที่แจ้งเตือนผู้คนให้โทรกลับ หรือส่งข้อความสั้นได้ ซึ่งเคยเป็นที่นิยมอย่างมากในอดีต ก่อนที่โทรศัพท์มือถือจะได้รับความนิยมในปัจจุบัน เพจเจอร์ยังมีการใช้งานในวงการแพทย์บางแห่ง และบุคคลในสายอาชีพกู้ภัย 2. อิโมจิที่คนนึกว่าเป็นวงก้นหอย ผู้คนมากมายสับสนกับสัญลักษณ์นี้ และนึกว่ามันหมายถึงการหมุน เกลียว หรือก้นหอย บางครั้งก็ยังนึกว่ามันเป็นยากันยุงแบบขด แต่ในความเป็นจริงมันคือ สัญลักษณ์ของพายุไซโคลน พายุไต้ฝุ่น หรือพายุทอร์นาโด และยังสื่อไปถึงอารมณ์ที่สับสน งุนงง เวียนหัวได้อีกด้วย 3. อิโมจิที่คนนึกว่าเป็นแมงกระพรุน แน่นอนว่ามันไม่ใช่แมงกระพรุนอย่างที่ใครหลายคนคิด เพราะมันคืออิโมจิกระดิ่งลมญี่ปุ่น ที่ทำมาจากแก้วโดยมีกระดิ่งอยู่ข้างใน และห้อยสายด้วยกระดาษเพื่อใช้รับลม ส่วนมากมักตกแต่งส่วนที่เป็นแก้วหรือกระดาษด้วยลวดลายของดอกซากุระ ซึ่งอิโมจินี้แทนความหมายถึงลมหรือกระดิ่งนั่นเอง 4. อิโมจิที่คนนึกว่าเป็นเมลอน แน่นอนว่าอิโมจินี้ก็ไม่ใช่เมลอน ถึงแม้ว่ามันจะดูคล้ายนะ เพราะที่จริงแล้วมันคือยูบาริคิง สายพันธุ์แคนตาลูปที่มีชื่อเสียงในเมืองยูบาริฮอกไกโด ยูบาริคิงคือหนึ่งในแคนตาลูประดับสูงของประเทศญี่ปุ่น และยังเคยมีการประมูลขายยูบาริคิงในราคาที่สูงถึง 1,400,000 บาทต่อคู่เลยทีเดียว 5. อิโมจิที่คนนึกว่าเป็นสีหน้าเบื่อหน่าย ใบหน้าสีเหลืองกลมที่คิ้วยกขึ้นเล็กน้อย พร้อมสายตาที่มองไปด้านข้าง และปากที่เป็นรูปโค้งลง หลายคนคงคิดว่ามันคืออิโมจิที่มีหน้าตาเบื่อหน่าย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคืออิโมจิที่สื่อถึงความรังเกียจ อารมณ์ไม่ดี และความขุ่นเคือง 6. อิโมจิที่คนนึกว่าเป็นสัญญาณอันตราย อิโมจิรูปโคมไฟสีแดงที่หลายคนอาจเข้าใจผิดว่ามันเป็นสัญญาณของไฟแดง หรือแจ้งเตือนอันตราย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคืออิโมจิร้านอิซากายะ หรือร้านนั่งชิลที่ขายสุราและกับแกล้มในแบบของญี่ปุ่น 7. อิโมจิที่คนนึกว่าเป็นหน้ากำลังร้องไห้ หลายคนคงคิดว่าอิโมจิดังกล่าวคือใบหน้าเศร้าที่กำลังร้องไห้ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือ ใบหน้าอ้อนวอนซึ่งประกอบไปด้วยคิ้วตก ดวงตากลมคล้ายมีน้ำตา และปากที่โค้งลงเล็กน้อย สื่อความหมายได้ถึงการร้องขอ หรืออ้อนวอน รวมทั้งการสื่อถึงความรัก และอยากได้รับความรักนั่นเอง และคุณผู้ชมล่ะ ชอบใช้อิโมจิตัวไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ขอบคุณที่รับชม TopTalk ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ